สวัสดีครับ สวัสดีชาวบอลทูเดย์ทุกคนด้วยนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ บทวิเคราะห์วิจารณ์ในคืนนี้นะครับ1คู่นะครับที่หยิบมาคุยกันนะครับจะเป็นเกมคู่ไหนไปดูเลยนะครับเอาละครับแต่ก่อนที่พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่อยากจะได้บทวิเคราะห์วิจารณ์ครับข่าวสารในวงการฟุตบอลต่างๆครับง่ายนิดเดียวนะครับอยู่ในคอมเมนต์ครับหากใครสนใจก็ไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับเกมในค่ำคืนวันนี้นะครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับสวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีกครับในเวลา 19:15 น.ครับทีมอย่างเซอร์เวเต้นะครับทีมรองจ่าฝูงวันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างเอเวอร์ดอนนะครับทีมอันดับที่ 11สำหรับทีมอย่างเซอร์เวเต้นะครับ7นัดหลังสุดในการลงเล่นครับฟอร์มร้อนแรงมากครับชนะคู่แข่งไป 6 นัดแพ้คู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับล่าสุดครับเปิดบ้านชนะยังบอยไป3-1นะครับนาทีนี้ฟอร์มกำลังสดนะครับพร้อมเจอทุกทีมนะครับวันนี้พวกเขาเปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างเอเวอร์ดอนนะครับซึ่งนัดเปิดสนามครับก็แพ้กับทาง FC ซูริกไป0-2ครับถือว่าเปิดฉากเกมแรกในการเล่นสวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกไม่ดีนะครับแล้วก็ 5 นัดหลังสุดนะครับในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นดูจากทุกปัจจัยแล้วนะครับเชื่อว่าเกมนี้เซอร์เวเต้ครับเล่นในบ้านด้วยครับจะชนะทีมอย่างเอเวอร์ดอนมากกว่า 1 ประตูขึ้นไปแล้วครับเกมนี้ก็เชียร์เซอร์เวเต้ไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของบอลทูเดย์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ